นักเรียนวันนี้มีเพื่อนใหม่มานะ
สวัสดีครับผมชื่อเมโลอายุ 18 ครับ
ตาพวกเธอแล้ว
เราชื่อพลอยใสอายุ 18 นะ
ฉันชื่อมินนี่อายุ 17 นะ
ผมมาวินอายุ 18 นะครับ ผมซันอายุ 18 ครับ ผมอเล็กอายุ 17 ครับ
เข้าไปนั่งได้เลยครูจะสอนแล้ว
หลังพักเที่ยง
นี่พวกนายว่าเด็กใหม่น่ารักป่ะ
เออก็น่ารักดี
ฉันว่าเด็กใหม่ก็น่ารักนะ แถมเป็นผู้ชาย
ก็จริง เออนี้ถ้าเมโลมาแล้วบอกเมโลด้วยนะฉันจะไปห้องน้ำ
ค่ะสาว
ฉันขอนั่งด้วยได้ไหม
ได้สิ ไม่มีปัญหา
ขอบคุณนะ
เออเดี๋ยวฉันมานะ รอด้วย อย่าทิ้งสิ
ฉันทำอะไรผิดหรอ
อ๋อพวกนั้นบอกฉันจะไปห้องน้ำอ่ะ เออนี่ฉันจะไปร้านคาเฟ่วันนี้มินนี่เธอไปไหมเฮ้ยมินนี่ให้มินนี่ตอบหน่อยอย่าเมื่อยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวไป เออนี่ฉันถามนายหน่อยสิไมโล นี่ไมโลนายมีแฟนยังเหรอ
ตัดไปที่สามคนนั้น
น่ารักชิบหายฉันไม่กล้าไปนั่ง นายไปคนแรกโดยไม่ได้วางแผนเลย ฉันขอโทษก็ฉันเขินเมโลนี้ ทำยังไงฉันอยากได้เมโลมาเป็นแฟน นายก็พาเมโลเข้าบ้านนายสิ อ๋อฉันรู้แล้วอเล็ก
หลังเลิกเรียน
วันนี้สนุกมากๆเลยขอบคุณพวกเธอนะ
ขอบคุณจะเดี๋ยวฉันจะไปคาเฟ่กับมินนี่ก่อนนะ
แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ ไมโล
หรือเราเลิกกลับดีกว่า
เออนี่เมโลไปบ้านฉันไหม แทนคำขอโทษที่ฉันไปห้องน้ำนาน
บ้านอเล็กเราอุ้มฉันไปก็ได้
เคเดินตามมานะ
ณบ้านอเล็ก
ว่าแต่มันมายังวะ มันบอกว่าถึงบ้านแล้ว เสร็จฉัน
ให้พวกนายจะทำอะไรฉัน เฮ้ยแย่นะ
ไม่ให้หนีหรอก
โอ้ยโอ้ยพอแล้ว
จบแบบเก